ลำพี่ก็ลำไม่เข้าเหมือนกันแหละ ไม่ไหวแล้วต้องต้องใช้ท่าไม้ตายแล้ว ฮัลโหลกิต
ว่าไงครับพี่
กิตทำอะไรอยู่อะ
เล่นเกมในคอมครับ
อ๋อเล่นเกมในคอมบอกว่างปะ
ว่างไหมอะพี่คือมันเพิ่งเริ่มมาสี่สิบสี่วิเนี่ย
คือ คือตอนนี้เอ่อพี่จะให้แบบว่ามาแบกพี่สักตาหนึ่งอะว่างปะ
แบกพี่เหรอผมขอสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
พอดีมัน
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้เพราะว่าตอนนี้พี่พี่จะร้องไห้แล้วกิตจริง
อ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวเข้าไปครับ
ๆโอเคโอเคโอเคได้ได้
แบกด้วยนะพี่
โอเคได้ได้ได้
สวัสดีครับพี่กิตงาย
สวัสดีครับ
พี่ไม้เวลาถ้าผมเริ่มเจอเดี๋ยวผมเข้าไปในดิสของ พี่ไม้ที่มีกิตพี่กิตงายอยู่ในดิสได้ไหมพี่ไม้
คือคือเซฟจะเข้ามาในนี้เลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
อ๋อคือคือเซฟจะเข้ามาในนี้เลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
เอาครับจะคุยกับพี่กิตงายด้วยอ่ะ
น้องมันบุกแรงมากิน
น้องมันบวกแรงมากิน
ไม่รู้พี่
ดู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 ความโลกฟูดูความโลกอ่ะโอเคเซฟเซฟได้ยินเสียงกิจป่ะเซฟ
ได้ยินครับพี่ไม้แล้วก็พี่กิตงายครับ
อ่าเราเราทักทายกิจงานหรือยังทักทายพี่กิจยัง
ทักแล้ว
สวัสดีครับพี่กิตงาย
ทักแล้วพี่ พี่ก็บังคับน้องเขาจังอะ
เอาทักเราทักเรา
ผมเมื่อกี้ผม add เฟซพี่กิตงายอะไม่เห็นรับเป็นเพื่อนอ่ะ
มันไม่รู้เลยเฟซคนไหนตัวจริงตัวปลอมมามันนึงมีคน add มาเป็นร้อยอ่ะ
เฟซ จริงครับเฟซจริงผมเป็นโปรไฟล์รูปผมครับ
อ๋อพี่ไม่เคยเจอหน้าน้อง
เป็นโปรไฟล์รูปผมใส่
แล้วรูปแล้วรูปเซฟคือรูปอะไรรูปรูปเซฟคือรูปอะไร
เลยอะดิ เอ้าพี่ไม้มาแท็กผมทำไมเนี่ย
เป็นรูป เป็นรูปผมใส่เสื้ออีโวที่พี่เนยให้มาแล้วก็เป็นหมวกที่พี่เนยให้มาครับ
อ๋อแล้วพี่ไม้จะแท็กผมทุกหลุมเลยเหรออย่าพูดถึงนะดี
ที่ผม เขาบริจาคไอ้เสื้อเสื้ออีโวให้ผมด้วยอ่ะแล้วผมได้ใส่เสื้ออีโวไปครั้งแรกด้วยอ่ะตอนไปกรุงเทพอ่ะ
อ๋อไม่เรา ไม่เราเซฟรู้หรือเปล่าว่ากิจงานเคยอยู่อีวอรู้ป่ะเนี่ย
เคยครับ
รู้จริงเปล่าอันนี้รู้จริงเปล่าหรือมั่ว
รู้จริงครับ
อ๋อแล้วตอนนี้กิจงานอยู่ทีมอะไร
ก็
แล้วพี่ไม้จะแท็กผมทุกหลุมเลยเหรอ
ทีมอีโวครับ
ไม่กูไม่ได้อยู่อีโว
โอ้ยกิจเอ้ยเฮ้ยเซฟรู้ไหมกิจกิจงานไม่ได้อยู่อีวอแล้วออกมาสองสามปีแล้ว
อ้าว
ก็รู้แต่ที่จริงผมเอามาใส่ตอนที่ผมไปกรุงเทพครับ
อ๋อ
ตอนที่ผมกลับมาจากกรุงเทพผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ครับ
อืมหมดเวฟ คนโดนแล้วป่ะพี่โดนโดนกระทืบแล้วพี่
ได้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 
เอ้ยไม่ไหวนะเนี่ย
เราตั้งใจเล่นก่อนเนี่ยตอนนี้ตอนนี้พี่ไม่ค่อยมีสมาธิตรงพี่พูดตรงนะพี่พูดตรง
ครับ
เฮ้ยลิกเตอร์มา
โอเคโอเคไหวไหมพี่ตันตัน
ไม่รู้มันจะโดดพี่ไหมพี่ไม้ไหวไหวพี่ไม้ต้องเข้าไปชงมันบัตเตอร์ไฟให้ผมก่อน
โอเคโอเคไปไปเอาเอา
ผมสโลให้แล้วพี่
ระวังตูมโอเคสวย เฮ้ยเราเราเล่นได้ปะ
เล่นได้พี่มันเจ็บแก๊กเหลือสิบเปอร์
เออเซฟพี่พี่เซฟพี่มีอะไรถามเซฟ
ได้อ่ะพี่ไม้
พี่กับกิจงายใครเก่งกว่ากัน
<laughs> พี่ไม้ครับ
<laughs>
ครับจริงเหรอพี่เก่งพี่เก่งกว่าเยอะไหม
เขาตอบเอาใจสตรีมเมอร์นี่หว่า
เฮ้ยเซฟแต่อันนี้กินงายฟังอยู่นะเซฟ
ก็ เวลาเผื่อเผื่อแบบว่าเวลาพี่ไม้ไม่ได้ stream อ่ะเผื่อพี่เวกับเวลา stream พี่ไม้แบบว่าไม่เห็นพี่ไม้ขึ้น stream อ่ะผมจะได้กับพี่เกตงายแล้วก็เผื่อพี่เวเขาอารมณ์ไม่ดีเวลาเขาแพ้ครับ
อ๋อคือคือเซฟจะบอกว่าพี่เป็นแค่ทางผ่านถูกปะ
ติดเลนแล้วติดเลนแล้ว
เฮ้ยเอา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 สวย สวย
เมื่อกี้ผมเกือบจะรับพี่กิตงายอ่ะ
สวยสวยสวย
อ๋อ
เพราะว่าผมหยิบ เอ็กซ์ คิว มาด้วย
อ๋อ
อ๋อก็คือกะกะมารัดกะเอามารัดกิจเลยใช่ไหมเซฟ
เอามาใช้ combo กับ ulti แล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเวลา combo เวลาพี่กิตงายจ่าย damage แล้วผมกด เอ็กซ์ คิว ลาสนะครับ
อ๋อเป็น
อ๋อ
ปกติเขาไม่ค่อยพูดกันนะแบบเวลาจะ last shot ใครอะ แต่ดีดีพี่ชอบคนมีความซื่อสัตย์
มาหลอดนะผมใช้ เอ็กซ์ คิว มอตอสก็เหมือนกันอ่ะ
แล้วแล้วเอ่อเซฟเซฟคิดว่าถ้าพี่ตัวตัวเอลาดอร์กับกิจงายเนี่ยใครชนะเซฟ
เกือบแล้วเมื่อกี้
เซฟเซฟได้ยินพี่หรือเปล่าเซฟถ้า
ได้ยินครับเมื่อกี้ผมเห็นเลือดใกล้จะหมดไงเห็นพี่กิตงานจะจะเอาคิวไงผมก็จะกด
ถ้าพี่ตัวตัว
เอ็กซ์ คิว ไง
ก็คือจะลาดให้ได้
ไม่ใช่เซฟพี่ถามว่า ถ้าพี่ตัวตัวเอลาดอร์กับกิจงายใครจะชนะ
คือว่าต้องลองว่าพี่ไม้จะชนะพี่กิตงายหรือเปล่า
อ่าเหงาลิกเตอร์บอกเลยตอนนี้เหงา
เออ
วิกเตอร์มันแอคอ่ะพี่กิตงาย
เออจริงมันแอคมันแอค <laughs> พี่ไม่ไปสอนอะไรเขาพูดมาเนี่ยแอคจริง
ผมไม่ได้พี่ไม่ได้สอนอะไรเลยมันเป็นอย่างนี้แหละ
ว่า
แอคจริง
ผมไปฟังมาจากพี่วีมา
อ๋อพี่บีคนดีเชื่อฟังได้เชื่อฟังได้
อ๋อเอาแต่ว่าพี่บีสอนสอนคำพูดไม่ดีใช่ป่ะ
พี่วีเขาก็พูดคำว่าแอคเวลาคนเวลาฝั่งข้ามแบบว่าชอบแอคไง
แล้วสรุปแอคแปลว่าอะไร
แอคแปลว่าอะไรแอคแปลว่าอะไรแอคแปลว่าอะไร
โทรก็คือโทรครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่เซฟเซฟรู้หรือเปล่าว่าเขามาแอคเนี่ยมัน
เฮ้ย
toxic นะเซฟรู้ป่ะ
จะไว้หน่อย very good very good
เซฟรู้หรือเปล่าเขาว่าแอคมัน
ฮ่า
toxic นะเอเซฟรู้ป่ะ
โลครับ
เฮ้ยกิจงายเกลียดคน toxic มากเซฟรู้ไหมกิจงายบอกว่าถ้ามีคน toxic อย่ากิจงายไม่ให้เล่นด้วยนะ
อ่าแต่เล่นครับ
ไม่กิจงายไม่ให้เล่นเมื่อกี้เซฟบอกว่าทีมตรงข้ามแอคกิจงายไม่ให้เล่นนะ
พี่เกดงายจะให้ผมเล่นน่ะแต่ว่าผมอยากจะเล่นกับพี่เกดงายกับพี่ไม้บ่อยๆไง
อ๋อ
อ๋อไม่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เซฟ
แล้ว
toxic อะใช่ป่ะกิจเมื่อกี้เซฟ toxic ว่ากิจใช่ป่ะ
แค่พูดเฉยๆเขาไม่ได้ toxic พี่เขาแค่บอก
แค่พูดเฉย
เออแล้วแล้วเซฟคิดว่าพี่ไม้นี่
อ๋อ
toxic ไหมแอคปะ
ๆไม่รู้ครับพี่
เอาเอาแบบตอบตอบความจริงดิแบบพี่ไม้เนี่ยแอคปะ
ตอบความจริงเหรอ
เออพี่ไม้เนี่ยแอคปะพูดพูดด้วยใจน้องอย่าคิดเยอะ
พี่ไม้พี่ไม้ พูดในใจเหรอพี่
พูดด้วยใจมันไม่ใช่พูดในใจพูดด้วยใจ
Execute โคก
อะไร execute โคก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนคิกซี่ครับ
เหี้ยอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเกือบจะกด execute ใส่ตอนที่มันมีเกาะไง
ไม่แต่เซฟเซฟไม่ตอบคำถามกิตงายนะเซฟไม่งั้นพี่กิตไม่ให้เล่นด้วยนะ
ตอบสิครับพี่ไม้
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้กิตงายถามใหม่อ่ะกิตถามใหม่
น้องเซฟว่าใจเรานี่แอคไหม
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นแปลว่าอะไร
อ้าวได้ save ได้ได้ save ได้ได้ได้
พี่ไม้ใจเย็นครับพี่ไม้
ได้
เจอใจเย็นดีครับพี่ไม้ทำไมพี่ไม่ใจเย็นเลยอ่ะ
กิต กิตงายเดี๋ยวกิตเดี๋ยวเราตาหน้าเรามาเล่นกันสองคน
อ๋อ
ก็ผมอยากเจอกับพี่ไม้อ่ะผมต้อง save ตัว save ตัวไงเพราะว่าผมอยากเจอกับทุกคนไง
แล้วถ้าจะเล่นกับพี่กับเล่นกับพี่ไม้เลือกใคร
ให้ผมเลือกเหรอ
อ่าถ้าเลือกกันเลือกกับใครเลือกกับใคร
เอาเรื่องดีๆนะเรื่องดีๆนะ
<laughs>
ทำไมหัวเราะเจือนจังวะเฮ้ เฮ้ เฮ้อย่างเงี้ย
คือ คือผมจะตอบยังไงดีอ่ะเพราะว่าผม
ตอบด้วยใจอย่าคิดเยอะ
ตอบด้วยใจอะเซฟตอบด้วยใจอะ
เออ ล้างหน่อย
ระหว่างพี่กับกิตงายเซฟอยากเล่นกับใคร
เล่นทั้งคู่นั่นแหละครับ
ไม่ได้เลยนะคนเดียว
อ่ะแล้วถ้าเลือกได้คนเดียวอ่ะ เอาอีกเหรอพอละ เอาเยอะเกินไปละเราอะเราเนี่ยแอคเกินไปละ
ผมเล่นกับ ผมเล่นกับทุกคนครับ
อุ้ย โอ้โหบัตรโดดแรงไปไหม
สรุปสรุปคือเซฟก็จะไม่บอกใช่ไหมว่าเซฟอยากเล่นกับพี่หรือกิจมากกว่าถูกปะ
อ่าครับเพราะว่าเผื่อผมอยากจะเจอพี่กิตงายตัวจริงอ่ะผมผมก็เดาว่าผมผมสูงเท่าพี่กิตงายครับ
อืม เฮ้ยบนจะโดนบัตรว่ะ
แป๊บนึงมันติดคือ
เซฟ
โอ้โห
เซฟกิจกิจเซฟกิจงายนี่สูงกว่าพี่อีกนะรู้ปะเนี่ย
อ่า
อ่า
เออกิจงายสูงกว่าพี่วีด้วย
อย่าเราเราจะแตกพ่ายพี่ไหม
นั่นสินั่นสิ ไม่ตอนนี้เรามีเรามีเรามี
เราจะ
debuff อยู่กับตัวเองไงกิจเรามี debuff อยู่
อ๋อ บัฟใหญ่ด้วยดิ
เรารู้ถึงความลำบากที่พี่ต้องโทรหาเราหรือยัง
ว่าก็พี่ไม่ให้ผมโฟกัสเล่นเลยผมคุยอย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่เกดผม add เฟซไปแล้วครับโปรไฟล์ผมเป็นรูปคนนะครับ
โอ้พี่มาเป็นรูปแมวแต่ปกติพี่ไม่ค่อยรับ
แต่เสื้อของพี่เนยครับ
คนที่แบบโปรไฟล์แบบเป็นรูปคนนะชอบรับแบบเป็นรูปตุ๊กแกอะไรเงี้ย ถ่ายเราตรงกลางอย่างนัวพี่ถอยออกมา
โปรไฟล์ผมเป็นรูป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 ผมใส่เสื้อสีเหลืองเขียว เป็นเสื้อสูงแล้วก็ใส่เสื้ออีวอส ของพี่เนยที่ให้มาแล้วก็ใส่หมวก Free Fire ที่พี่เนยให้มาครับ
อ๋อ ไม่อากิสู้ไปเดี๋ยวพี่คุยเองเซฟคือกิจจะบอกว่า
เออพี่พี่คุยเลยพี่คุยเลยตอนเนี้ยผมต้องโฟกัสแล้วผมจะเอาตัวรอด
เซฟต้องเปลี่ยนก่อนประมาณสองวันเป็นรูปตุ๊กแกสองวัน
ไปรูปตุ๊กแกสองวันเหรอ
ใช่ใช่ก็ถ้าถ้าถ้าไม่เปลี่ยนก็คือพี่พี่กินงานก็ไม่รับเพื่อน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอนุญาตแม่ผมก่อนน่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ไม่ต้องมาก็ได้นะเสียนิวผมเล่นกับลิกเตอร์
เซฟเซฟเซฟมาเดินผู้พี่เซฟให้กินงานไปคนเดียว
ครับ
เดี๋ยวเราเดินกันสี่เราเดินกันสี่คนเราเดินกันสี่คนโอเคไหม
ตอนนี้ผมก็ ก็จะไปดันเวฟพอดีเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเซฟดันสวยเซฟดันสวยเซฟดันสวย
เฮ้ยเซเนียลลงเซเนียลลงเซเนียลหน่อย
เซฟต่อได้ไหม
โดนเทลยิงครับ
โอเคเฮ้ยผมคิดว่าเราน่าจะสู้ได้อยู่นะ
ได้แลกอยู่แลกอยู่ เอ้ยผมจะเล่นตรงกลางอะดูหน่อยนะ
โอ้มันป้อมหมดเลย
ใช่
ออกมาได้ปะ
ใครใครบัตรนะพี่ใครบัตเออเออ
ป้อมแตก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  เซฟเราต้องจริงจังก่อนนะโอเคไหม
ไอ้บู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 มันอยู่บูมันอยู่บู
โอเคครับ
ตีดิ
เกิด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 
เออสวย เอาพี่ก็เกิดเหรอวะ
เกิดดิพี่ นี่สรุปพี่ไม้ให้ผมมาเจออะไรไม่ได้ให้ผมมาแบกก็แบกจริงจังเลยเนี่ยสิบเอ็ดคิวแล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าจริงจัง
ก็ก็พี่กินงานสุดยอดไปเลยอ่ะ
เอ้
อืม
พี่ไม้ก็ด้วย
ย โอเคโอเคขอบคุณครับเฮ้ยแต่เซฟเซฟก็เล่นดีนะเซฟเล่นทาชิเก่งมากเลยนะรู้ป่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นเจอตัวเจพี่มี
ไม่ไม่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมาปล่อยผมเล่นคนเดียวพี่
พี่มีจับได้ว่าเรื่องที่อ่าเอาพอสมาเกียนน่ะที่ผมโทรไปหาเพื่อน
ผมต้อง ผมต้องหนึ่งหนึ่งกับลิกเตอร์
เพื่อนน่ะ
อืม
สวยสวยสวย
พอสน่ะที่
สวยก็เฮียละ
เฮ้ย
พอ
ตายว่ะ
พอสน่ะที่เขาไปเล่นกับพี่
โอ้ห้าตัวเลยว่ะ
หายแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เวีย เล่นมวยอ่ะ
ถอยถอยถอยเซฟเซฟอันนี้ไม่เอานะนี่ไม่เอานะพี่ถอยนะ ไปเซฟเราไปเคลียร์ซ้ายกันเถอะ
เหยียบสวย
สวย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 
เล่นซ้ายเลยพี่เดี๋ยวขวาผมจัดการให้
มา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  โอเคโอเคโอเค สามตัวนะอยู่สามตัวนะอยู่สามตัวนะ เชี่ยแม่งน่าเอามากเลยวะ ไม่ดังนั้นเราเคลียร์เราเคลียร์แล้วก่อนเซฟเซฟอยู่แถวบ้าฟ้าเซฟเซฟไปอยู่แถวบ้าฟ้าเลย
มาฟ้ามัน
เออเออไปโซนไว้ไปโซนไว้ไปโซนไว้ โว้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 โถมัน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 โถม หายแล้ว
กดอันติดไม่ติด พี่เกดดันบนยาไปเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ บัตรมันหายไปไหนวะพี่ โอเค
ไม่มันอยู่สามเอ้ยมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
บัต
น่าจะได้ป้อมบน
ได้ปะได้ปะ
ไม่รู้ว่ะพี่ไม่ได้ว่ะ จะได้คนแทนไม่ได้ได้ได้
ได้ปะได้ปะพี่ตูนพี่ตูนอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาเลยพี่เกด
อุ้ยโดนเอ็นปะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยถอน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 กลับบ้านรีก่อนเราไปเติมไปเติมไปถอนถอนถอนตีเกมถอนตีเกมถอนตีเกมแล้วถอนเกมเกมเกม
เอาเลยพี่เกดตบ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 
ทรงไม่ดี อะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่เดียวเอง
เอาอีกครับพี่ไม้
เอาอีก
เอาอีกครับพี่ไม้
ไม่ไหวว่ะพี่ไม้ไม่มีพลังในการแบกมากพออุณหภูมิขึ้นเลยร้อนเปิดแอร์
เอาอีกครับพี่ไม้ชวนผมหน่อยครับ
เออเอาอีกพี่ไม้เอาอีกแต่ผมไม่เอาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมีคนมาลำบากคนละไอ้มีคนมาลำบากคนแล้ว
เล่นขนาดไหนถึงจะชนะวะพี่
วัน
ไม่ตอนเนี้ยคือกิจอะยังไม่ได้วอร์มกับน้องแกกว่าที่พี่จะเล่นชนะกับน้องแกพี่ก็เสียไปเยอะ
แต่ผมว่าผมก็เล่นดีนะเกมเนี้ย
กูว่าต้องเอาทุกเพจมาแบกอะกูพูดจริง